สวัสดีค่ะ เอิ้นพาพี่น้องมายกยอตรงนี้เด้อจ้ะเนี่ยน้องน้อยๆนี่แม่จ้ะ <laughs> ลองเบิ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าอันเอิ้นกับบ่มีเวลาเนาะเอิ้นสิมายกเบิ่งจัก ชั่วโมงเนี่ยอาจารย์นี่ปลาเนาะแล้วก็อัน ฟังข้างนี้เพิ่นก็เป็นถนนนะจ้ะอ่าเนี่ยอยู่ติดถนนอีกล็อกนึงเนาะล็อกที่แล้วอยู่ทางพุ่นเนาะ อันนี้อยู่อีกข้างหนึ่ง <laughs> พาพี่น้องหากินเลาะถนนเลยเด้อจ้ะไปเบิ่งกันเลยนะจ้ะเนาะ เกือบออก โอ้ยเนาะ แม่จ้ะนี่คือตัวยังไง กุ้งกะไรอยู่นี่ โอ้ยใหญ่ไหมจ้ะใหญ่ดีเอิ้นว่า โอ้ยหลอดเบิด อือ อ๋อ <laughs> เพิ่นละซิ่งกับเพิ่นหลอดนี่ละจ้ะนี่จ้ะ ฝนเพิ่นตกเนาะป่าส่วน เบิ่งกุ้งนะจ้ะมีแต่ตัวใหญ่ๆ ห่างไปนี่ก็ติดกุ้ง เห็นไหมจ้ะ กุ้งเพิ่นหลาย <laughs> ตักแป๊บเดียวจ้ะกุ้ง เกือบออก โอ้ยเนาะ แม่ มาค่ะ รอดไหมจ้ะ เอิ้นพาพี่น้องมาปิดคลิปอยู่บ้านเด้อจ้ะไปยกยอไปจักชั่วโมงนี่แหละจ้ะบ่ได้ไปนานเนาะเพราะว่าติดภาระอืม กลัวบ่มีคอมเมนต์คุยกับพี่น้องกลัวเหงา <laughs> อยู่บ้านผู้เดียวก็สิเหงาจังซี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะปลาโอ้ย โอ้ยเต้นไหม ปลากระเดิดเอามาเฮ็ดปลาแดก อัน กุ้งก็มีอยู่เพิ่นติดมานำเนาะมันห่างๆก็ถือกุ้งอยู่เด้จ้ะ ได้ปลาคอสองโตแต่ว่าในสะดุ้งถ้าจะบ่เห็นดอกจ้ะเพราะว่าอันโทรศัพท์เอิ้นเพิ่นตัด <laughs> ถ้าจังใดคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ คิดฮอดพี่น้องเด้อจ้ะ ก็เลยไปเฮ็ดคลิปติดงานเนาะติดภาระ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เมตตาเอิ้นมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ